มีอาจารย์คนหนึ่งในมหาลัยของลาว เขาแสดงความคิดเห็นทางสื่อออนไลน์ เขาบอกว่าในยุครัชกาลที่ 9 ของไทย ประกาศไม่ยอมคืนพระแก้วให้แก่ลาวเด็ดขาด ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงแลงครับพี่น้อง ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณ 6 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาตอบคอมเมนต์สำหรับอาจารย์คนหนึ่งใน สปป.ลาว หรือว่าในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของลาวเนาะ เพิ่นมาคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นทางสื่อออนไลน์เรื่องพระแก้วมรกตนะครับ ก็คือว่าเขามาคอมเมนต์ขออนุญาตขึ้นโปรไฟล์เขานะครับ แล้วก็คอมเมนต์เขานะครับ ชื่อเขานะครับ จารย์แก้ว วงคำซาวนะครับ นามสกุลนี้ดังนะครับ เคยได้ยินนะครับ นามสกุลนี้ คุ้นๆนะครับ ใน สปป.ลาว ชื่อเฟซบุ๊ก อาจารย์ หรือว่าเขาเขียนว่าจารย์ จารย์แก้ว วงคำซาวนะครับ คอมเมนต์เขานะครับ ขึ้นเป็นภาษาลาว นี่ครับ เขาบอกว่า ขอไม่อ่านเวิร์ดแรกนะครับ นางมเหสี ร.9 มันประกาศบ่ยอมส่งพระแก้วคืนลาวเด็ดขาด ถ้ากะอีหยังของมันจักอย่างนี่แหละ เพราะว่าเขาเขียนขาดตกบกพร่องหน่อยนึง ประมาณว่าคือตายเป็นตาย ยังไงก็ไม่คืนพระแก้วให้แก่ลาว ในรัชกาลที่ 9 ประกาศไว้ ผมก็เลยอยากจะถามว่าเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ ที่บอกว่ารัชกาลที่ 9 ในยุครัชกาลที่ 9 นะครับ ไม่ยอมคืนพระแก้ว ประกาศตายเป็นตายนะฮะ ก็เป็นถึงอาจารย์ในมหาลัยของลาวนะฮะ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อมานะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นสมุนเขาแหละนะครับ เป็นภาษาลาวเขาว่า ขอถามแด่พวกโจรศักดินาสยาม ที่เข้ามาปล้นเอาวัตถุมีค่า จูดเผาวัดวาอารามของลาว เมื่อใดพวกมันจะส่งคืน กูรอคอยมาได้หลายชาติแล้วนะครับ กูมาชาตินี้นะครับ อันนี้คือก็เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ประเด็นก็คือเรื่องนี้แหละครับทุกคน คือเราอยากจะบอกว่านะครับนะเบื้องต้นนี่ผมอยากรู้ว่าหลักฐานที่อาจารย์คนนี้นะอาจารย์คนนี้ที่ผมกำลังจะขึ้นภาพให้นี่ครับ เอาหลักฐานมาจากไหนนะครับ ว่าในยุครัชกาลที่ 9เอาง่ายๆคือไม่ประกาศไม่ยอมคืนพระแก้วให้แก่ลาว หาหลักฐานมาดูก่อนนะครับ ประเด็นมันคืออยู่อย่างเงี้ยนะครับ เบื้องต้นนี่คือระหว่างไทยลาวนะเราไม่ต้องไปสืบสาวก่อนกำเนิดนะครับ ว่าพระแก้วมาจากประเทศไหนศรีลังกา อินเดีย คือเราคุยเฉพาะไทยลาวเนี่ยคุยเฉพาะไทยลาวเนี่ยว่าพระแก้วมรกตเนี่ยประทับอยู่ที่ไหนก่อนระหว่างไทยกับลาวนะครับ เบื้องต้นเราต้องคุยแบบนี้ไม่ต้องไปสืบสาวว่ามาจากอินเดียมาจากศรีลังกาเนปาลมาจากเขมรอะไร พูดเฉพาะไทยลาวนี่สองประเทศนี่นะครับ ว่าพระแก้วประทับอยู่ที่ไหนก่อนนะครับ คือในประวัติศาสตร์ลาวก็รู้นะครับเรียนประวัติศาสตร์ลาวก็รู้ว่าพระแก้วมรกตนี่คือเคยอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ อยู่ทางไหนลำปางลำพูนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ อันนี้คือเราได้ยินมาตลอดนะครับ อยู่ในหูเรา ตอนที่สมัยเรียนอยู่ลาวเราก็รู้นะครับ ทีนี้คือคนลาวในเมื่อว่ารู้แบบนี้แล้วนะครับทำไมถึงมีการโพสต์แซะหรือปลูกฝังสอนให้มีความคิดรักชาติขึ้นมาทวงคืนพระแก้วมรกตจากสยาม หรือสร้างเรื่องขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่นะครับทำไมมันเกิดแบบนี้เกิดขึ้น ผมจะพูดให้ฟังนะครับ เบื้องต้นมันมีปัญหาอยู่ในอาจารย์คนนี้มากกว่า หรือว่าคนในสปปลาวพวกคอมมิวนิสต์ลาวบางตัวต่างหาก มันไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยนะครับ เบื้องต้นทำไมมันถึงทะเลาะกันมันถึงเถียงกัน เพราะคุณไม่ยอมรับไงครับ คุณไม่ยอมรับว่าอีสานนี่คือไทย คุณไม่ยอมรับว่าล้านนาคือไทย ปัญหามันก็เลยมีตรงนี้นะครับ ถ้าคุณยอมรับนะครับว่าสยามนะครับ รวมทั้งล้านนาทั้งอีสานเนี่ยคือเป็นไทย ก็คือไทย นี่คือคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องพระแก้วเลยนะครับถ้าถามว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าพระแก้วเนี่ยคืออยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยก่อนที่จะไปอยู่ลาว ถูกต้องไหมนะครับ เดี๋ยวเขาก็บอกว่าล้านนาก็ลาวไงอีสานก็ลาวไงนะครับ สมัยก่อนนี่นะนี่คือปัญหาประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ยอมรับนะครับว่าอีสานคือไทย สยามรวมเข้าไปแล้ว ล้านนาก็คือไทย รวมกับสยามไปนะครับ อันนี้คือเป็นไทย ถ้าเราไม่ยอมรับตรงนี้ พูดยังไงมันก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็วกวนวกวนนะฮะ แต่คือผมไม่ได้ห้ามหรอกนะครับว่านักวิชาการลาวหรือพวกคอมมิวนิสต์ลาวนี่ที่บอกว่าที่เป็นอาจารย์นะคนนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเขาจะปลูกฝังนักเรียนนักศึกษาในลาวแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่มันความจริงอ่ะ มันก็ต้องยอมรับความจริงว่าอยู่ที่ประเทศไทยทางภาคเหนือก่อนที่จะไปอยู่ลาวนะครับ แล้วบอกว่าเป็นของลาว แล้วทำไมไปอยู่ที่ไทย ไปอยู่ที่ล้านนานะครับ นี่แหละครับคือปัญหามันอยู่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้คือไปอ่านดูแต่ละคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่อาจารย์คนนี้เนี่ยคอมเมนต์ใช่ไหมครับ เป็นภาษาลาว ทีนี้ก็มีคนลาวจำนวนไม่น้อยนะฮะ โดยเฉพาะข้าราชการเหมือนเปิดประเด็นเข้าใจไหมเปิดประเด็นคิดว่าคนไทยอ่านภาษาลาวไม่ออกมั้งนะครับ อยากจะพิมพ์เขียนอะไรก็เขียนเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ แต่ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะฮะ ไม่เหมาะสมนะครับ อ่านดูคอมเมนต์นะครับ ผมไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับคำขึ้นต้นของอาจารย์คนนี้เขียนลงทางออนไลน์คำขึ้นต้นว่าอะไรนะครับผมอยากให้ไปให้คนลาวคนอื่นแปลให้ก็แล้วกันนะฮะนี่ครับผมจะขึ้นให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อาจารย์คนนี้ชื่อแก้ววงคำซาว ชื่ออาจารย์แก้ววงคำซาว เป็นอาจารย์ในมหาลัยแห่งหนึ่งของลาว ไปดูโปรไฟล์ได้นะครับ Facebook นี้นะครับ นี่เขาบอกว่านะครับเขาบอกว่านี่ขึ้นต้นนี่ไม่อ่านนะครับ นางมเหสีร9มันประกาศบ่ยอมส่งพระแก้วคืนลาวเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ถ้ากะงออะไรสักอย่างนี่แหละครับเขาเขียนรีบมั้งนะครับ จมน้ำก็ให้จมไปพร้อมกันนะครับ คืออะไรนะฮะความหมายคืออะไรผมงงนะฮะคำสุดท้ายนะผมงงคือสิ่งที่อาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ในสปป.ลาวนี่ถ้าปลูกฝังในลักษณะนี้นะครับ ปัญหาเรื่องพระแก้วมรกตเรื่องสิ่งที่ผ่านมาในอดีตนะครับ ระหว่างไทยลาวยังไงมันก็ไม่จบนะครับ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ฝั่งไทยนะคุณสังเกตไหมครับว่าประเด็นเรื่องพระแก้วมรกตเนี่ยที่เป็นข่าวตามโซเชียลต่างๆนะครับยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆหรือเพจอื่นที่นำเสนอนะครับ ประเด็นมันมาจากลาวนะครับ ประเด็นมันมาจากสปป.ลาว ไปย้อนดูในคลิปที่ผมนำเสนอไปนะฮะประเด็นก็คือว่าเจอใน TikTok นะครับ มีคนในสปป.ลาว พวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ เด็กๆนี่แหละครับอายุไม่ถึง 30บอกว่าพระแก้วพระสุขพระใสนี่ก็สยามขโมยไปก็อยู่ใน TikTok ก็มีคลิป ถามว่าเด็กๆคนนี้นะครับ กลุ่มนี้ ได้คำพูดมาจากไหน ได้ข้อมูลมาจากไหน ก็มาจากนักวิชาการ มาจากอาจารย์ไงนะครับ อาจารย์สอนไงครับ ถ้าอาจารย์ไม่สอนนะ เด็กกลุ่มนี้จะกล้าพูดเหรอครับ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้คือเกิดหลัง 75 นะครับ และเป็นปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ ทำไมวิจารณ์การเมืองไม่ได้ วิพากษ์วิจารณ์การเมือง วิจารณ์รัฐบาลไม่ได้ ห้ามแสดงความคิดเห็นทางการเมือง แต่มาพูดถึงเรื่องพระแก้วมรกตพูดได้ เพราะอะไรครับ ก็แสดงว่าฝ่ายที่สนับสนุนยุแหย่อยู่เบื้องหลัง ก็ฝ่ายอะไรครับ ก็ฝ่ายรัฐบาลนะครับ ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐ ฝ่ายอาจารย์ไงนะครับ อันนี้นี่คือสำคัญนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ย ประเด็นมันมาจาก สปป.ลาวนะครับ มาจากวิชาการ นักวิชาการ มาจากอาจารย์สอนส่วนมากนะครับ มันก็เลยทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ออกมาพูดตามสื่อสังคมออนไลน์ มีคลิปวิดีโอนะครับ หลายคลิป ไม่ใช่เพิ่งมีคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตาม พี่น้องครับ อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สวัสดีครับ สำบายดี